ผมไม่เข้าใจนายกอนุทินนะ
ค่ะ
ผมตามแกไม่ทันจริงๆสารภาพ
อืม
ผมตามแกไม่ทันจริงสิ่งที่แกเปิดการแสดงออกมาในแต่ละวันถ้าหยิบเอาการแสดงในแต่ละวันที่แกเปิดการแสดงอยู่เป็นเนืองนิดมาต่อเข้าหากันผมไม่เข้าใจแกเล่นอะไรแกคิดอะไรและแกจะทำอะไร
อืม
จำได้ใช่ไหมครับเราบอกว่า นายกอนุทินในช่วงนี้อยู่ระหว่างการเข้าสู่อำนาจ
ค่ะ
อำนาจยังไม่เต็มมือ
อืม
ยังต้องมีขั้นตอนการเข้าเฝ้าถวายสัตย์ก็คือจะเกิดขึ้นในวันนี้
วันนี้ เย็นนี้ และยังมีอีกหนึ่งขั้นตอน
แต่เข้าเฝ้าถวายสัตย์เสร็จแล้วก็ยังต้องรออีกหนึ่งขั้นตอนเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็คือแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
แถลงนโยบาย ก็รอ29 30อีก
ก็ต้องรอวันที่ 29น่าจะชัดว่าวันที่29
ค่ะ ต้องหลังแถลงนโยบายถึงจะกระชับอำนาจในมือได้เต็มที่
ดังนั้นวันนี้สถานะของนายกอนุทินของครม.อนุทิน มันประดักประเดิด
ยังทำงานไม่ได้เต็มที่ยังเซ็นงานเลยไม่ได้
มันครึ่งกลางๆ
สั่งงานก็ลำบาก
เป็นนายกเป็นรัฐมนตรีเป็นรองนายกเป็นครม.แต่สั่งการไม่ได้
ค่ะได้แต่เตรียม
เพราะ ปฏิบัติการกระบวนการเข้าสู่อำนาจมันยังไม่ครบทุกขั้นตอน
ยังไม่สมบูรณ์ตามกระบวนการ
แต่จังหวะนี้นี่เอง
มีเหตุใหญ่
มันมีหมายโลก
ค่ะ
มันมีหมายที่ผู้นำประเทศไทยจะต้องบินไป
ประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติ UNGA ที่มหานครนิวยอร์กซึ่งเขาเริ่มมาตั้งแต่วันที่9แล้วแหละ
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง คราวนี้จะทำไงอะ
ค่ะ
รักษาการนายกภูมิธรรมจะไปประชุมสมัชชาจะไปประชุม UN มันดูไกลอยู่
ไม่ได้ตอนนี้เขาพักแล้วเขาไม่ทำงานแล้ว
ขณะที่นายกใหม่นายกอนุทินจะไปประชุมในฐานะอะไรจะเรียกว่าผู้นำประเทศไทยมันก็ยังไม่เต็มไม้เต็มมือ น่าเสียดาย เอาละครับไปดูข้อมูลที่เราเคยนำเสนอไปแล้วสักนิดสิครับ
เมื่อวานนี้ไง
เอาขึ้นจอ ซ้ายมือบนจอ ก็คือกระบวนการเข้าสู่อำนาจของครม.หนู
ค่ะ
24 กันยาก็คือวันนี้เข้าเฝ้าถวายสัตย์
ใช่ค่ะ
จากนั้นต้องรออีกหนึ่งขั้นตอน 29 กันยา
แถลงนโยบายต่อรัฐสภา
ก็จะเป็นวันที่ จะได้เข้าไปแถลงนโยบายต่อรัฐสภามันจึงครบขั้นตอนมันจึงจะเข้าสู่อำนาจเต็มไม้เต็มมือใช่ไหม
เซ็นหนังสือได้เซ็นคำสั่งได้
แต่ขณะเดียวกันดู
อีกฝั่งหนึ่ง
ทางช่องขวามือบนจอสิครับ
ค่ะ
วันที่ 9 กันยามีการประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติ
UNGA ที่มหานครนิวยอร์กเริ่มกันมาแล้วตั้งแต่วันที่ 9ระดับอื่นๆ
และระหว่าง 23 ถึง 29 กันยา
ไฮไลท์เลย
188 ผู้นำ ของประเทศต่างๆในโลกใบนี้ก็จะ
มีโอกาสได้กล่าวสุนทรพจน์ในที่ประชุม
เวียนกัน ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ในเวที
ในเวทีโลกเนี่ย UNGA เนี่ยแหละ
แม่ ปรากฏว่าผู้นำประเทศไทยได้คิวขึ้นกล่าวสุนทรพจน์วันที่
คิว วันที่26กันยายน2568วันนี้24ใช่ไหม26ก็ยังไม่ได้แถลงนโยบายเพราะแถลงนโยบาย29ไง
ดังนั้นวันที่ 26 กันยา นายกประเทศไทย นายก อนุทินก็ยังเข้าสู่อำนาจไม่ได้เต็มมือ
ใช่ค่ะ
แต่ แต่ด้วยความเคารพนะ
ก่อนหน้าใช่ไหม
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 22 กันยา เมื่อวันซืนสิ
ค่ะใช่ค่ะ
นายกอนุทินก็บอกว่า ไม่รู้ล่ะ แม้ยังไม่เข้าสู่กระบวนการเต็มไม้เต็มมือนะ แต่ก็จะหารือผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นกระทรวงการต่างประเทศอย่างเช่นกฤษฎีกาจะหารือว่าระหว่างนี้วันที่ 26 ยังไม่ได้ถวายสัตย์ยังไม่ได้แถลงนโยบาย
ยังไม่ได้แถลงนโยบายต่อสภาเนี่ยจะไปทำหน้าที่ตรงนี้ได้ไหม
จะบินไปนิวยอร์กไปประชุมไปกล่าวอะไรต่อมีอะไรที่ UN ได้ไหมเพราะมันสำคัญนะ
ใช่เพราะโดยเฉพาะเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยเราจะไปให้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งในเวทีโลกนั้นไง
นั่นก็คือวันที่ 22
26
ไม่ใช่
ที่จะไม่พูด
ก็คือแกพูดวันที่ 22 แต่ขยับมาอีกทีก็คือวันที่
22 ใช่ที่พูดไปว่า 22ถูกต้องใช่ค่ะ
23 ก็คือเมื่อวาน
ค่ะ
อ้าวแกบอกแกไม่ไปละ
คงมีข้อมูลใหม่มั้ง
ผมก็งงกับแก
<laughs>
ย้อนกลับไปฟังสักนิดสิครับว่าเมื่อวันที่ 22 แกให้สัมภาษณ์อย่างไรเรื่องจะไป
ตอนแรกนะ
UN
รอบแรกนะเชิญค่ะ
ก็ถ้าถามว่ามีความจำเป็นไหมมันก็มีความจำเป็นนะเพราะอยู่ดีๆประเทศไทยเรา หายไปจาก วงนั้น ทั้งที่มีเรื่อง ที่คนไป ร้องเรียนว่าเราประเทศไทยเราละเมิดนั่นละเมิดนี่ซึ่งจริงๆเราไม่ได้ละเมิดเราถูกละเมิดมากกว่าเพราะฉะนั้นมันก็เป็นโอกาสที่ดีในการที่จะไปพบกับ ประชาคมโลกผู้นำ ต่างประเทศที่จะ ชี้แจง ให้เขาได้รับทราบว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นตามที่ถูกกล่าวหามานี่ก็มีความจำเป็นแต่ก็ได้เตรียมให้ทางท่านรัฐมนตรีต่างประเทศได้ standby ไว้ผมไปได้อยู่แล้วผมเห็นให้เขาได้เตรียมแผนการเดินทางแล้วนะก็คือไปเช้าเย็นกลับเลยล่ะ เดินทางมากกว่า ใช้เวลาเดินทางมากกว่า เวลาที่ไปประชุมเพราะว่าวันที่เป็นวันที่จะหารือได้มากที่สุดก็น่าจะแถวๆถ้าจำไม่ผิดวันที่25 26 27แล้วเราก็กลับมาทัน แถลงนโยบายถ้าท่านประธานนัดวันที่29หรือ30หรือ1อะไรก็แล้วแต่นะครับ
เมื่อวันที่ 22 ก็คือเมื่อวันซืนเสียงดังฟังชัดนายกอนุทินยังบอกว่ามันจำเป็น
จำเป็นต้องไปพูด
ว่ากันที่จริงนะ เขาก็เชียร์ให้ไปกันนะ มันมีอยู่2อย่างอย่างแรกประเทศไทยสูญเสียพื้นที่บนเวทีโลกมาไม่ต่ำกว่า
ใช่ 10 ปีใช่ไหม
10 ปีละสมัยลุงตู่เนี่ย เราไม่ได้เดินเกมโลกเลย มา2ปีรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็เดินเกมโลกไม่เป็น สรุปก็คือ9 ปีลุงตู่2 ปีเพื่อไทย 10 11 12 ปีที่ผ่านมา
เสียพื้นที่เวทีโลก
เราสูญเสียพื้นที่บนเวทีโลกไปตั้งเยอะ จนกระทั่งเรากลายเป็น nobody บนเวทีโลกไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปประกาศให้คนรับรู้ยังมีประเทศไทย
ดังนั้นเราก็ต้องไปรื้อฟื้นบทบาทของเราในเวทีโลก
ใช่
ในยะที่สองเราเชื่อว่าผู้นำเขมรใช้จังหวะนี้
ฟ้องอีกแล้ว
ฟ้องประเทศไทยแน่ๆดังนั้นเราจะต้องไปยันกับเขมร
ช่างฟ้องเหมือนเดิม ไปยืนยันในข้อมูลของเราอ่ะ
เราต้องไปยันกับเขมรที่นิวยอร์กที่
อีกชุดหนึ่งอ่ะ
UN ในครั้งนี้ด้วย
ใช่เป็นข้อมูลทางฝั่งไทยไง แต่เมื่อวานนี้
ว่ากันที่จริงนะกฤษฎีกาเขาก็ส่งสัญญาณมาแล้วนะจะไปก็ไป
ไปได้ถ้ามีประเด็นสำคัญหรือมีเหตุการณ์สำคัญไม่ใช่แค่ไปกล่าวสุนทรพจน์
หากมีเหตุจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วน ก็สามารถที่จะไปประชุมที่สหประชาชาติได้
ที่มีความสำคัญ ถ้าไปกล่าวสุนทรพจน์บอกไม่ต้องไปแต่ถ้าจะไปแล้วมีเหตุจำเป็นต้องพูดอย่างเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาอย่างเงี้ยไปได้
อาจ เพียงแค่ไม่ได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์
ค่ะ
แต่ไปชี้แจงในประเด็นที่
ไทยกัมพูชา
ถูกกล่าวหา ประมาณนั้น
ใช่เราต้องไปบอกความจริงอีกด้านหนึ่งในฝั่งเรา
ไม่ใช่ไปกล่าวสุนทรพจน์แต่ไปชี้แจงกฤษฎีกาบอกว่าทำได้
ย้ำ ใช่เพราะเวทีโลกเนี่ยทุกประเทศก็อยู่
แล้วจะใช้จังหวะไปที่นิวยอร์กไปที่ UN ตั้งโต๊ะย่อยๆโต๊ะเล็กๆเปิดเจรจาทวิภาคีสองฝ่ายกับประเทศนั้นประเทศนี้
ขอเจรจาทวิ ค่ะ
อาจจะมี agenda มากกว่าเรื่องเขมรด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับปรากฏว่าอยู่ๆวันที่23เมื่อวาน
เมื่อวาน
นายกบอกนายกจะไม่ไปละ
เปลี่ยนใจไม่ไปประชุม UNGA ละ
เอ้าง ง
มันมีหลายปัจจัยไง
อ่ะโอเคไปฟังนายก
ว่าปัจจัยอะไรทำให้ไม่ได้ไปละ
พูดสักนิดสิครับ
เชิญค่ะ
มีหารือกับฝ่ายกฎหมายเบื้องต้นเลยไหมว่าเรื่องจะไป UN เนี่ย ตรงนี้
ดูเวลาเนี่ย กลัวจะไม่ทันแถลงนโยบายนะครับ ก็ เบื้องต้นก็จะหารือกับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะครับ
คือตอนนี้เป็นเรื่องเวลาแล้วใช่ไหม
ก็เป็นเรื่องของช่วงเวลาด้วยแล้วก็
นายก
ในเรื่องของ อำนาจ หน้าที่ที่มีอยู่ด้วย นะครับเราก็ต้องตรวจสอบให้ดี คนที่บอกว่าไปได้คนบางคนบอกไปไม่ได้ แล้ว นะครับ
มันจะเสียประโยชน์
แต่ว่าเรามีแนวทางของเราชัดเจนแล้ว เราไม่ได้ไปลงนามข้อตกลงหรือว่าไป บรรลุข้อตกลงอะไรที่นั่น แนวทางของประเทศไทยถ้า รัฐบาลผมเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเรามีความชัดเจนของเราอยู่แล้วว่าเราจะ บริหารสถานการณ์ ความขัดแย้งของไทยกัมพูชาอย่างไรนะครับ
นายกไม่ไปเอง
โอเคว่ากันที่จริงนะ เราต้องพูดกันตรงนี้ การไป UN ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเขมรเรื่องเดียว
ค่ะ
มันยังมีเรื่องของการไปทวงคืนพื้นที่บนเวทีโลกด้วย
อืม
ถูกไหม
ใช่ค่ะเราห่างหายจากตรงนี้ไปเดี๋ยวคนเขาจะลืมเราอืม
ผมก็งงไอ้เรื่อง ช่วงเวลาที่จะไป จะกลับมาทันแถลงนโยบายหรือไม่ เอ๊ะ นายกก็รู้แล้วนี่ สามารถบริหารจัดการได้ก็ใช้ charter flight เนี่ยแหละมันก็จัดการได้
อืม
อย่างที่สองเรื่องอำนาจหน้าที่ ยังเข้าสู่อำนาจไม่แต่ไม้แต่มือสามารถไปอะไรต่อไม่อะไรได้ไหมก็กฤษฎีกาเขาบอกจะไปได้
เขาชี้ช่องบอกแล้วไปได้ถ้าเป็นเรื่องประเด็นสำคัญ
เขาชี้ช่องไปได้ เพียงแค่เราพลิกนิดเดียวพลิกจากการขึ้นกล่าวสุนทรพจน์เป็นการชี้แจง
กัน เราไม่ได้ไปกล่าวสุนทรพจน์ถูกต้องค่ะ
ก็เท่านั้นแหละ
เราไม่ได้ไปกล่าวสุนทรพจน์
ก็ไม่รู้สิ ก็ไม่รู้สิ ไม่รู้สิ นักข่าวก็จี้ถามต่อเอ๊ะถ้าอย่างนี้เปลี่ยนแผนจะไม่ไปละมันจะเสียโอกาสในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศไทยไหม
เพราะเดิมบอกว่ามีความจำเป็นต้องไปไงใช่ไหม
เอาไปฟังนายกตอบ
เชิญค่ะ
นายกไม่ไปเองมันจะเสียโอกาสในการ เรียกความเชื่อมั่นในประเทศหรือต่อกรในกัมพูชา
มันความเชื่อมั่นอยู่ที่ การจัดการของรัฐบาลแล้วก็ความ สนับสนุนการสนับสนุนของพี่น้องประชาชนที่ได้มีต่อรัฐบาลมีต่อกองทัพ ความเชื่อมั่นอยู่ตรงนี้นะครับไม่ใช่อยู่ที่ เวทีไหนๆปัญหามันเป็นปัญหา
นายกกำชับ
ที่มันเกี่ยวข้องกับบ้านเรา แล้วก็ ทุกฝ่ายของบ้านเรามีความพร้อมประชาชนให้การสนับสนุนนโยบายต่างๆแนวทางต่างๆของรัฐบาลและก็ของกองทัพ นั่นนี่คือความเชื่อมั่นนะครับ
ท่านคะคือกฤษฎีกาก็บอกว่าถ้ามีเหตุผลที่จำเป็นอย่างแบบว่าเรื่องสถานการณ์ชายแดนเนี่ยก็ถือว่าสามารถที่จะเดิน
ไปได้
คำว่าจำเป็นคืออะไรอ่ะ
ทางไปได้ อย่างสถานการณ์ชายแดนค่ะเราเข้าไปเหมือนไปชี้แจงเรื่องสถานการณ์เนี่ย
ต้องชี้แจงอะไรกับใคร
หมายถึงกับประชาคมโลกอะค่ะใช้เว
เรา ประชาคมโลกก็รับทราบสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ
ตอบเรื่องเกี่ยววะ งง ผมตามนายก อนุทินไม่ทันจริงๆนะ22อย่างหนึ่ง23ก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้วันที่24ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคอ่ะ
ก็คงอาจจะมีข้อมูลอะไรบางอย่างอ่ะ
แต่ด้วยความเคารพย้ำกันอีกครั้งหนึ่งการไป UN ครั้งนี้ความหมายไม่ใช่แค่เรื่องเขมร แต่ความหมายก็คือเราจะต้องกลับมาทำตัวให้เป็น somebody บนเวทีโลกบ้างเราสูญเสียสถานะ บนเวทีโลกไปตั้ง 10-12 ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เท่านั้นเองไม่มีอะไรอ่ะโอเคเข้าใจได้
ค่ะ
คงมีความจำเป็นคงมีการทักท้วง
อาจจะประเมินอะไรหลายอย่างด้วยอ่ะ
ก็ไม่ทราบสิครับ
ลดความเสี่ยงกันไปหรือเปล่า
โอเค